ตำนานบทใหม่ที่จะเปลี่ยนโลกแห่งจอมเวทการอัปเดตฉลองครบรอบครึ่งปี มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Black Clover M เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับตำนานบทใหม่ ออกผจญภัยในเส้นทางแห่งโชคชะตากับ Black Clover การอัปเดตสุดสถานวงการจอมเวท ตัวอย่างภาพรวมซีซั่นแปดขีดหนึ่งความทรงจำที่ผ่านมากับเส้นทางการเดินทางของอาสตาก่อนที่จะเข้าสู่บทใหม่แห่งการท้าทายพร้อมของรางวัลมากมายที่แจกแบบครบครัน และอีกหลากหลายตัวละครที่จะเข้ามาในอนาคตเตรียมตัวให้พร้อมสู่การเดินทาง แห่งราชาจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ ฉลองครบรอบครึ่งปีซีซั่นแปดเร็วๆนี้ ตัวอย่างของรางวัล รับตั๋วอัญเชิญ หนึ่งร้อยสำเร็จภารกิจเพื่อรับตั๋วอัญเชิญ ฉลองครบรอบครึ่งปีตู้อัญเชิญแบบเลือกฟรี สุ่มอัญเชิญ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง และยังมีกล่องของขวัญฉลองครึ่งปี สูงสุดถึง เก้าสิบ กล่อง ซึ่งในของรางวัลนี้ก็จะมีพวกแบ็คคริสตัลด้วยนะครับ และยังมีตั๋วอัญเชิญอุปกรณ์กรอบรูปฉลองครบรอบครึ่งปี ส่วนไฮไลท์กิจกรรมซีซั่น กิจกรรมของขวัญครึ่งปี การทดสอบคัดเลือก Royal Knight นี่ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามา และตู้อัญเชิญแบบเลือกที่เราจะสามารถเลือกเหล่าจอมเวท ไม่ว่าจะเป็นแลนควิส คาโฮโนะ เชลลี่ และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงยังมีกิจกรรม buff สุดเดือดที่จะลด stamina ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถฟาร์มได้แบบจุกๆแบบจุใจ กดล็อกของรางวัลนี่ครับส่งปิ่นโต และก็มีท้าทาย dungeon เพื่อที่เราจะได้รับหน้าเสริมแกร่ง skill บอกเลยว่าโหดและเดือดมากๆ ดูนี่สิครับการต่อสู้ อันนี้ร่างใหม่นะ ตัวละครใหม่ตู้ใหม่ยูโนะราชาภูตอ่าอันนี้ตัวเปิดสุ่มอัญเชิญนะครับ สุ่มแบบจุกๆ จนกว่าเราจะได้จอมเวทที่เราต้องการไปได้เลย แล้วก็จะมีนี่ครับพลังงานลดครึ่งหนึ่งโอ้ยและตัวละครใหม่อย่างยูโนะสปิริตไดย่าดูท่าไม้ตายนี่ก่อน โคตรเท่ ตำนานบทใหม่เริ่มขึ้นแล้ว เขามีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์โพสต์นี้ แล้วชวนเพื่อนมาเล่น แล้วให้เราใส่แฮชแท็กรวมถึงใส่ เอ ไอ ดี บวกชื่อภายในเกม ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม แล้วเขาก็ยังมีกิจกรรมบันทึกการเดินทาง มาร่วมแชร์ความทรงจำและประสบการณ์ดีๆที่ได้รับจากเกม Black Clover M กัน อะไรคือสิ่งที่คุณชอบ และประทับใจที่สุดเกี่ยวกับเกม ตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องและจอมเวทกิจกรรมและการท้าทายในเกม ระบบการต่อสู้ แฟชั่นจอมเวท ภารกิจ quest ภายในเกม โปรโมชั่นและของรางวัลกราฟิก และเอฟเฟกต์กิจกรรม commu แจกของกติกาง่ายๆ เพียงเราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นอาสตายูโนะที่แนบไว้ให้ใต้โพสต์นี้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็ใส่แฮชแท็กนี้เลยร่วมมาเป็นตำนานบทใหม่ด้วยกัน และในส่วนของคู่มือการผจญภัย ตำนานบทใหม่ เขาก็จะมีตู้อัญเชิญ Limited Rate Up Spirit Drive ยูโนะและตู้อัญเชิญหน้า skill เขาก็จะมาทั้งตัวและหน้า skill ของยูโนะร่างใหม่ และการกลับมาอีกครั้งของตู้อัญเชิญ Rate Up Black อาสตาและหน้า skill ของอาสตาถ้าใครยังไม่มีอาสตาก็ไปทำการเปิดได้เลยนะครับ เขามาคู่กัน นอกจากนี้ก็ยังมีจอมเวทจัดให้อัญเชิญ เก้าร้อย ร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งแบบไม่อั้น ตู้อัญเชิญ rate up แบบเลือก ซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม หลังอัปเดตเสร็จสิ้น โห เรียกได้ว่า สอง ตัวละครสำคัญ แท้งสุดโหดกับ damage สุดป่วน ที่จะมาเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของทีมณปัจจุบัน บอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วนะครับจังหวะนี้ และถัดมาก็จะเป็นการท้าทายหน่วย ก็จะเริ่มในวันที่ เก้า มิถุนาเวลาตีสี่กิจกรรมสนามประลอง จะเริ่มในวันที่ สิบ มิถุนายน เวลาตีสี่เช่นกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกิจกรรมสุดเดือด buff จัดให้แบบจุกๆ การใช้พลังงานลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อี พี การต่อสู้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สายสัมพันธ์เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะเริ่มในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม เริ่มตั้งแต่เวลาตีสี่เป็นต้นไปเลยนะครับ เรียกได้ว่า buff เนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยนะ และในวันที่ หก มิถุนายน เขายังมี buff การใช้พลังงานลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ อี พี จอมเวทเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมและท้าทายต่างๆ อย่างกิจกรรม login เจ็ด วัน กิจกรรมการทดสอบคัดเลือก Royal Knight กิจกรรมของขวัญฉลองครบรอบครึ่งปี ที่จะแจกพวกกล่องของขวัญให้เยอะมาก และกิจกรรมตามหาเหรียญทอง dungeon ยังมีพวก raid และ World Boss เรียกได้ว่าเป็นตารางการอัปเดตกิจกรรมที่โหดสุดๆ ของการเริ่มต้นตำนานบทใหม่ และทีมยูโน่เราสามารถจัดได้หลายแบบนะครับ เอาไปเข้าคู่กับเมเรโอเรโอนาก็ได้ แล้วไปใส่ชาลอตและตามต่อด้วยตัวละครเทพพิว มิโมซ่างานเต้นรำ โดยทีมก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่นี้ผมใช้ยูโนเขียวแทนไปก่อนนะ พอยูโนพูดมาปุ๊บก็เอามาใส่แทนที่ได้เลย หรือถ้าเราไม่ใช้มิโมซ่าเราสามารถใช้เป็นริวเพื่อมาเป็นเอาตัวละครล้าง buff และใส่ลดเกราะให้ศัตรู หรือจะใช้เป็นวาเนซ่าก็ยังได้เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าเขาสามารถเข้าคู่ได้หมด ยิ่งไปกว่านั้นในอนาคตเรายังสามารถเอายูโนพูดไปเข้าคู่กับโนเอลวาคิรีได้อีกตั้งหาก และในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ก็แนะนำให้ทำพลังโจมตีเวทไปเยอะๆได้เลย หรือเราจะเล่นทั้ง เอ ที เค และก็พลังโจมตีเวทสองค่าคู่กัน ถ้าเรามีตัวละครทั้ง sup buff heal และตัวละคร damage ยูโนเราสามารถเอามาลดความคล่องตัว ความแรงก็เหลือล้น บอกเลยว่าจะจบศัตรูได้ง่ายมากๆ แต่เดี๋ยวนะ ริวผมลืมใส่ set speed ใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ล้าง buff ก่อน แต่เมริโอ ปิดฉากศัตรูไปเรียบร้อยแล้ว ชาลอตดึงแซ่นิดนึง ตามต่อด้วยฟาน่า แล้วก็ริวลง skill นะครับ <laughs> ลืมใส่เซต เรียบร้อย ยังยังเหลืออีกเหรอแม่มด เอา skill สองไปกินอีกทีนึง ลงนอนกันเลยทีเดียว งั้นเดี๋ยวเราต้องลองใหม่อีกทีนึงนะครับ เปิด buff ลดความเสียหายไปก่อน ได้ทะลุเกราะด้วย ตามต่อด้วยริว skill สองนะครับ ล้าง buff ลดเกราะ ปาหน้าลง skill กูอยู่ จบด้วยเมริโอเรโอนา ถ้าอาสตาหล่นทุกอย่างก็จะง่ายมากขึ้น แต่ถ้าไม่มีฟาน่ายูโนะของจริงนะครับบาทที่หาย ไหนขอลองยูโนะเขียวสำหรับสาย debuff หน่อยแล้วกันนะครับ ลองก่อน ว่าจะรอดหมู่หรือจ่า ใส่ล้าง buff ตามต่อด้วยหมวดสภาพ อือหือแค่นี้ฝั่งตรงข้ามก็หล่นแล้วนะ <laughs> เจเมริโอต่อยด้วย ultimate อีก เรียบร้อย หายทั้งตี้อ่ะ แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่หมดสภาพอีกทีนึง ใส่ skill สอง สลับลดเกราะกับหมดสภาพ แล้วก็ปิดกั้นการฟื้นฟู ถ้าโดนแบบนี้บอกเลยจบจอดเหมือนกัน อันนี้แค่ยูโนะชุดว่ายน้ำนะครับ พลังโจมตีเวท หกหมื่นหกพัน ความแรงยังเหลือล้นกันขนาดนี้เลย เปิด buff ชาร์ลอตใช่ไหม เราก็ buff ชาร์ลอต มีทะลุเกราะ แล้วก็ล้าง buff ของฝั่งตรงข้าม ใส่หมดสภาพ ปึ้ม จูเลียตเด้งไปแล้วครับ อ่า เราต้านทานสถานะผิดปกติ แม่มดลง skill แล้วยังไงสิ อื้อหือ เราก็หล่นเหมือนกัน <laughs> ผมบอกเลยว่างานมาแล้วจังหวะนี้ ไม่นะ อุ้ยโดน skill สอง สูญเสียความคล่องตัว แต่อาร์ต้า ติดเผาไหม้เรียบร้อยไปก่อน ชาร์ลอตของฝั่งตรงข้ามไปแล้ว แล้วต่อยไปด้วย skill สอง ตีด้วย skill แรกของชาร์ลอต จบครับ เราต้องแลกกันได้ ฉะนั้นไม่ควรพลาดกับเกม Black Clover M ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะๆได้เลยนะครับสำหรับ part นี้ผมมาแจ้งข่าวสารตารางการอัปเดตให้เพื่อนๆดู หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนยูโนะสุดโหดโคตรเก่ง